โอเค ลองเปิดบ้างครับ ติด ติดแน่หลอกหลอก สวิตช์อยู่ข้างใน ติ้งเห็นแล้วครับติดแล้วง่ายๆสวัสดีครับ มื้อนี้พามาซ่อมหลอดไฟครับเด้อ หลอดไฟดับได้มื้อนี้หลอดรุ่นใหม่ครับ แอล อี ดี มันจะประหยัดไฟกว่าหลอดธรรมดาขาดหลอดผู้ใดห้างก็พยายามใส่เป็นรุ่นใหม่เด้อครับเด้อมันจังบ่เปลืองค่าไฟขั้นตอนแรกครับ แกะหลอดใหม่ออกมาก่อนครับ แกะหลอดใหม่ออกมาเลยอุ้ยห้ามเอ้ยตำหลังคา บ่ต้องตกใจครับตำหลังคากับบ่ห้างครับเพราะว่ามันตำคอย ของใหม่เลยครับเด้อนี่ ยี่ห้อธรรมดาครับ ซื้อมาเก้าสิบบาทนี่ครบสุดเลยทั้งหลอดทั้งล่าง ขั้นตอนต่อไปเราก็ถอดหลอดเก่าออกครับ ถอดหลอดเก่าออกเลย ง่ายๆครับ เฮ็ดเองก็ได้ครับบ่จำเป็นต้องเป็นช่างครับ ภาษาเปลี่ยนหลอดไฟ เก่าออกมามันก่อน หันไม้ใส่ตัวเฮาบาด เอาหลอดออกก่อนเด้อครับเด้อ ง้างออกเลยครับมันเป็นสปริงครับนี่ สปริงกดกดได้นี่อ่าเบิ่งไกลๆนี่เป็นสปริงกดเสียกดเสียกดเสียกดออกได้เลย อย่าเริ่มเอาฟองน้ำออกเด้อ ถ้าท่านบ่แกล้ง มันบ่หุง เป็นประกับนี่เปิดฝากเลย หาน้ำมัดก่อนหาน้ำมัดก่อน ลวดมัดเอาง่ายๆแนวมัดเข้ามาแล้วแนวมัด ลวดครับลวด หาแนวง่ายครับ แต่เห็นง่าย แล้วก็ต่อสายไฟใส่เลยบัด สายไฟบ่หอด สายเก่าใส่ครับ มันบ่หอด เปลี่ยนจักหน่อย เป็นงานซุ่มนี่ ต่อเข้าไปเลยสายไฟสองเส้น อ่า สองเส้นครับสองเส้น มันมีแนวขันนะครับ แนวขันล็อกสายเฮาบ่ต้องใส่เทปก็ได้ เฮาก็ คลายน็อตออกสายยัดเข้าเลย ขันล็อกสายไว้ เออแนวต่อสายยังบ่ได้ใส่เทป ส่วนมากหลอดใหม่ๆมันจะมีมาให้อยู่แล้ว นี่ แค่นี้เรียบร้อย เรียบร้อยล่องครับล่องได้บัดนั้นจะมาล่อง ล่องเบิ่งว่ามันติดบ่ ปิดฝาครับ ฝาประกบครับ ต่อสายแล้วครับปิดฝาไว้ หลอดใส่เลยครับ มันจะมีเส้นข้างหลังนะครับเด้ออย่าเอาเส้นมันลงข้างใต้มันว่าแกล้ง เอาเส้นขึ้นเทิง เอ๊บมันเป็นสปริงกดสปริงจังหน่อยอ่ะโอเค ลองเปิดเบิ่งครับ ติด ติดนะหลอกหลอก สวิตช์อยู่ข้างใน ติ้งเห็นแล้วครับติดแล้วง่ายๆโอเค ครับตอนนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับเด้อสวัสดีครับสาธุ